และนี่นะคะก็เป็นตอนแรกอย่างเป็นทางการของรายการดูปาก
ซึ่งตอนนี้พวกเราแบ่งกลุ่มเรียบร้อย ที่เรานั่งแบบเนี้ย
เพราะว่าเรา
แบ่งกลุ่มเรียบร้อย
ดีแต่ปาก
ไปเอา
spy ของเราก็จะคือ น้องเจนห้าจิ๋วจิ๋วของเรานั่นเอง
เราใช้ดวงชะตาของเราในการตัดสินว่า ฟ้าจะเลือกใคร
ใช่
ฟ้าเลือกนี้
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์ เบอร์เกอร์
ยุง ตุ
ยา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 
กันแดด กันแต่แดด กันแตก แดด กัน กันแรง
ตะเป็น
ช่าง ซิด ลิซิดนี่ ติด
รวมยอด รวม ยอดรวม รวม ยอดรวมวะ
ยอดรวม
ยอด
รวม
พร้อมนะสามสองหนึ่งไป
พ่อแอร์ พ่อ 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 พ่อ
ช่อง
ครับครับ ครับ สเต็ก ฮะสเต็กสเต็ก
สเต็ก
เออ อี อี อี
อี
หยิบอีจิบ
อี
หยิบ
จิบ
อียิปต์
อียิปต์
เออ โค
โบ
โค
โค
ศก ศก
สด
ศก
โคศก
อ่าเฉา
ฮะ
เฉา
เสา
เฉา เฉา เฉา
เฉา
เฉาก๊วย เฉาก๊วยเฉาก๊วย เฉาก๊วย
เฉา
ก๊วย ก๊วย
กล้วย
เออเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ใช่ เชอปราง เชอปางอารีกุลน่ะ เชอปรางพี่เชอปาง เชอ เชอ เชอปราง
เจอ
เชอ เชอปรางอารีกุล
เชอปาง
โมโห โมโห
โบ
โมโม
โม
โห โห
โมโห
เออขน ขน
ขน
ส่ง
ขนส่ง
อ่ะหยอด หยอด
ดอ
หยอดตา หยอดตา หยอดตา
หยอดตา
อ่ะเสียดายจัง
แม่ เสียดายจัง
เสียดายจัง อะไรวะ เสีย เสีย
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 ได้ ได้
ตาย
เสียดาย
เสีย
ดาย
เวลา
เวลา
แม่ เสียดายจัง
เจ็ดคะแนน สามสองหนึ่งไป
ทอง ดอก ทอง ทอง ทองคำ ทองคำ ไก่ ไก่ย่าง สัน
ย่าง
ไก่
ย่าง ไก่
ไข่
ไก่
ไก่
ย่าง
ไก่ดาว
ย่าง
ไก่ย่าง
ชิลี
สี่
ชิลี
ซีรีส์
ชิลี
ปากกว้างๆเลย ข้าม
ทหาร
ทหาร
อากาศ ยังไม่จบ
คิดไม่จบ
ทหารอากาศ
ธดา
อากาศ
กระดาอะไรวะ ขอย้อน
ทหารอากาศ
ไก่งาน
ทหาร
เดี๋ยวเวลาไปเถอะ
อะไรอ่ะ
พุดดิ้ง
พูดดิ
พูดอยู่
พุด
พุด
ดิ้ง
ดิพุดดิ
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง
มาลีพุด
เอาใหม่แล้ว
พุด
พุด
ดิ้ง
สี่
ดิ้ง
พุดกี่อะไรวะพุดอะไรอ่ะ
พุดดิ้ง
ข้ามเลย
เชื้อ
อะไรวะ
เชื้อเชื้อโรค
เสือโคร่งไปไปไปอะไรวะ
เลื่อน
อะไร
เลื่อนรถ
ลิ้นไก่สั้น
โอ้ยไข่กระพง
อันนี้ตอบ
ติดฝน ติด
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 ฝน
ติดฝน
เยลลี่ เย็น เย็น
หมดเวลา
อะไรวะ
สามสองหนึ่งไป
หลังคา หมางา
หลัง หลัง
หลัง
หลังคา
หลังสา หลัง
อะไร
หลังคา
คา
หลังคา
เออหลังคา มัด
ผัก
มัด มัด
ผัด
มัด
ผัด
ฉะ
ผัดหา
เปลี่ยน เปลี่ยน บะเปลี่ยน เปลี่ยน นางงาม ฟาง นาง ฟาง นางงาม
สาง
นาง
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 งาม งาม
งาม
งาม งาม
งาม
นางงาม
นางงาม
มาร์ชเมลโล่
คาเบโล
คำแรกไม่ถูก
มาร์ช
มาร์ชเมลโล่
พาราโบลา
มาร์ช
มีสองความรู้เยอะ
มาร์ชเมลโล่
มาร์ช
แยเมลโล่
เบโล
อย่างสีเหลือง
เยเย เย
มาร์ชเมลโล่
เบโล
มาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมโล
เย ลูกน้ำลูก
ถูกถาม
ลูก น้ำ
ถูกถาม
ลูกน้ำแต่อย่าข้ามข้ามเลยกระโดดตบะ
คาก ฝ่า
โดด
โหด
โหดกระโดดตบกระโดดตบกระโดดตบ
กะ
กระโดดตบ
กะโดดตบกะโดดตบ
หน้าร้อน
สา
หน้าหน้าหน้าร้อนหน้าร้อน
หมาหอน
หน้าหมาหอนหน้า
หมดเวลา
เราจะได้กี่คะแนน
คะแนนสี่สี่คะแนนสามสองหนึ่งไป
กุหลาบ
อุกูด
กุหลาบ
กุหลาบ
อืมกุหลาบซีอิ๊ว
สี
สี
หิว
สี
สี
อิ๋ว
หิว
ซีอิ๊ว
สีหิว
ซีอิ๊วสี
สี
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
อืมลอนดอน
ลอน
ดอน
ดอน
อืม ดีเจ ดี
ดี
เจ
เจ
เจโอเค มากะลองมา
ปา
มา
มา
กา
กา
ลอง
ลอง
มากะลอง
มากะลอง
อืมโอ้โหทารันทูล่า
ทำไมไอเกมไม่รู้จัก
สิ่งของสิ่ง
Wait a minute.
ไม่ใช่สิ่งไม่ใช่สิ่ง
ส่งของเอ้าคน
คนไปคนไป
ส่งของ
ส่ง
ส่งของ
ของ
เจ็บคอ
เจ็บ
เจ็บ
เน็บ
เจ็บ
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 เน็บ
เจ็บ
เจ็บ
คอ
ท้อง
คอ
ข้อ
เจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บข้อ
เจ็บคอ
เจ็บท้อง
เจ็บไปกันไปหน้าหน้าหน้าอีก
ไหนไหน
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
หน้าอะไรอ่ะ
หน้าอีก
เก วาย
คิดว่า
เพราะว่า
พูดเบา
พูดเบา
เจ็บท้อง
คิดว่าไม่เกตก็นีน คือนีนอ่ะพูดปกติมันยังไม่รู้เรื่องเลย
คิดว่าพี่นีนะเป็นเพราะ character อยู่แล้วชอบฮะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ปาก
หมาก
ปาก
หมาก
มาก
ฝรั่ง
มากอะไรอ่ะ
หมากฝรั่ง
แต่ว่าฉันน่ะฉันน่ะก็สงสัยเกดเว้ยแต่ว่าฉันน่ะแอบเห็นแบบ Peak กับ Marine คุยกัน คือฉันไม่แน่ใจว่าเขาคุยอะไรแต่ว่า Marine อ่ะมันน่าจะคือตัวหลอกที่แบบว่าคือไม่รู้น้องมันน่าจะพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะแบบโดย character ของมันอะคือมันเป็นแบบเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้อยู่แล้ว
ปุ๊ด
นิ่งยี่ปุ๊ดยี่ปุ๊ดนิ่ง
ปุ๊ดยี่
Marine พูดอะไรฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบ เอามาหลอกมั้งฉันฉันแอบไม่เชื่อว่าเขาจะเลือกเกดอะเพราะว่าเกดมันแบบไม่น่าเชื่อถือสำหรับ Peak อะ
ไม่แต่คือว่าเขาเอาเกดมาหลอกหรือเปล่า
เออว่ะไม่รู้
นี่แบบนี่แบบมองตานีนแล้วแบบนีนแบบสายตาแบบ
อืมนึกออกตั้งแต่คนแรกเลยใช่แต่นี่นิสัยเกดมันเป็นคนไม่ได้แบบ
พี่เขาเดาปากเก่งนะคะ
เกดไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบไม่ทราบและไม่รู้
แต่พี่เขาดูตอบได้เร็วนะ
เออแต่ดูตอบเร็ว รู้สึกว่าลอนดอนมันยากอะแต่ว่าตอบได้
ก็จริงอุ้ยไม่รู้อะพี่อะพี่อะนีน
รู้สึกว่านีน
เพราะมันแบบมัน blank อะปกติมันจะมีที่แบบ for sure แต่แบบอันนี้แบบมันเหมือนเหมือนกันหมดอะ
ให้เจ้าแม่ช่วยไหมเออเอาป่ะ เราแบบ เราแบบแต่ว่าเหรียญ
นีนกับเกรซ
นีนกับเกรซ
เรามาวอคีเฮ้ยวิเคราะห์ถูกแล้ว
เพราะว่าเพื่อนเมื่อกี้คือไปเตรียมมุกนี้มา
ไม่ได้คุยอะไรกันนะไปเล่นมุกนี้เพราะว่าเอ้ยมันต้องจังหวะนี้ไม่ใช่ก็คุยกันอะไรเงี้ยกระซิบกระซิบเรารู้สึกว่าคนที่น่าสงสัยคือจิวเพราะว่าเมื่อกี้พูดอะไรเขาไม่ได้ยินหมดเลยนะแต่พอเจ้าเข็มพูดว่าอย่างสีเหลืองเขาตอบ yellow ทุกคน
ถ้าเกิดมะม่วงนี่ก็ mango
เบโล
อย่างสีเหลือง
เยเย เย
เอะอะเอะอ๋อเลยอะแต่ว่าก็มีสงสัยหลายคน
พี่เหน่นิดนึง
ไม่สงสัยทั้งทีมอะ
มีคนเดียว
คนเดียวลืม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 
นั่นแหละ
นี่สงสัยพี่เน่
พี่เน่นิดนึงเพราะว่าทำไม
รู้สึกว่าเขาดูได้ยิน
ใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบพูดเสียงเบาอะไรเงี้ย
ปกติแล้วพี่เหน่จะเสียงดัง
ใช่พี่เน่ดูมีพิรุธมาก
ใช่ทุกคนพี่เหน่ต้องเสียงดัง
คาบิบาร่าคาบิบาร่า
ไม่แต่ปกติปกติพี่จิวเป็นไงปกติ
ปกติจิวมันเป็นเหมือนหนูก็คือแบบเป็นพวกจะเอาชนะหนูคิดว่าถ้ามันได้ยินอ่ะมันจะตอบให้ได้เยอะกว่านี้
เขาก็ต้องแบบแสดงหน่อยหรือเปล่าแบบต้องตอบให้ได้น้อยๆ
ไม่แต่คือทีมเขาว่าได้น้อยกว่าเราไงมันก็เป็น feel แบบ
ไม่ขอดูหน้าพี่ทีมงานก่อนเขาเลิกรักหรือยังเลิกรักหรือยัง
พี่จิวหรือเปล่านะ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่สงสัยคือพี่ Yayee พี่หยีปกติเป็นคนพูดน้อยแต่พออยู่ตรงเนี้ยแบบ
เก็บหนีบหนีบผมผม
แต่พี่หยีพูดดังมาก
ใช่นี่ก็เลยว่าเออตัดไป กลับมากันแล้ว
บรรยากาศอึมครึมมากเลย
ใช่หลังจากเมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปมีงงงมึนๆบ้าง หรือไม่ก็อาจจะพูดอะไรที่มัน อาร์ม
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละถูก อยากรู้เมื่อกี้มีใครมีแบบคำพูดไหนที่มันตาตึงหัวใจไหมหรือว่าเพื่อนพูดคำไหนแบบตาตึง
เอ้ย
ขอโทษสังคม
ขอคนที่ยืนให้เพื่อนหนูได้อ่ะ
คุณด้วยค่ะ
หนูหนูไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้โห
ก็มันต้องจินตนาการแต่ไม่มีจินตนาการไง
รู้เลยนะ
แล้วเมื่อกี้คือ Marine พูดไม่เป็นคำ
จริงพี่เกดอ่ะเอาเยอะๆอ่ะ
เฮ้ยเราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกัน
ไม่เพราะว่าหนูว่าหนูผิดเอง
โอ้
ยอย่าทำตัวน่าสงสารแต่คำของ Marine ที่พีคมากคือพุดดิ้งอ่ะ
พุดดิ้ง
พูดดิ
พูดอยู่
พุดดิ้งกี่พุดดิ้งไม่ก็พุดแล้วจะไปอะไรต่อได้
เขาไม่ได้ให้จินตนาการเขาให้อ่านปาก
แม่พี่ลองพุดดิ้งพี่ลองพุดดิ้งมันดิ้งไหมมันไม่ดิ้งอ่ะ
โอเคเราก็ recap กันไปเรียบร้อยนะคะแล้วอยากรู้ว่าแบบมีใครสงสัยใครไหมทีมนั้นหมดเลยเอาไปเล่าเนี่ย
เก่งไว้สองคนใช่ไหม
เราก็เก่งไว้สองคนเหมือนกัน
สองคนสองคนงานบางเราอ่ะคิดว่าเกสกับน้องนีน
อุ้ยฝั่งเราคิดว่าเป็น Nene กับพี่จิว
อ๋อเพราะมันจิตจิตนี่ไปฮะ
มันตาตึงใจเกินไงมันแบบเป็นภาพจำอ่ะแล้วแบบไม่คือเล่นไปเล่นมาจำได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เอาละเอาละ
เอาล่ะ
ว่าถ้ามีการทาย spy ถูกมีโอกาสพลิก
สรุปผิดทั้งสองทีม
เรียกใครดีแต่ปากเลือกใครครับ
เลือกเราเลือก นี่น้องเกส
โอเคทีมซื้อน้ำทีมอะไรนะ
ไปเอาน้ำแป๊บ
ไปเอาน้ำแป๊บอ่าเลือกใคร
เลือก Nene
spy เตรียมยกมือนะครับพี่นับหนึ่งถึงสามยกมือนะหนึ่งสองสาม
อันนี้ปุ๊บ
มันเป็นมุกที่มันแบบมันมันมันหยุดพูดไม่ได้
ไม่ไม่ใช่คือก่อนหน้านั้นอะตอบตอบไม่ได้เลยแล้วก็ตอบ yellow แล้วแบบถ้าถ้าในเทปมันอัดอยู่อะคือนี่แบบมานี่มานี่
ใช่พอพอไอพีกวักมาลินหนูอ่านไม่ออกแล้วอะไรวะ ไม่แล้วทำไมน้องๆเลือกพี่เหน่อะ
ตอนแรกก็ตอนแรกคิดซับซ้อนว่าแบบเออคิดว่าจิวมันน่าจะเอาชนะมากกว่านี้มันน่าจะไม่ยอมให้ตัวเองหยุดอยู่ที่ห้าคะแนนก็เลยคิดว่าแบบไม่ใช่แน่เลย
ไม่แต่ไม่เป็นไร เราชนะด้วยใจเพราะว่าคะแนนแบบเล่นเกมเราชนะอยู่แล้วไง
ไม่จริงๆมันไม่แข่งด้วยเราจะเอาคะแนน spy ตั้งแต่แรก และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทีมที่เข้ารอบไปแล้วก็คือทีมดีแต่ปากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเข้ารอบต่อไปเราจะ ดีแต่ปากกว่าเดิม
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอไปเอาน้ำแป๊บ
ได้เลยครับผม ไม่เราจะไม่ทำให้ทีมนี้ผิดหวัง
ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อน ก็ฝาก ช่อง NAKA Channel ไว้ด้วยนะคะแล้วก็รายการดูปากนะคะของเราไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆทีมมาแข่งกันดังนั้นฝากทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ หรือว่าใครแบบว่าเอ็นดูพวกเราก็สามารถแบบว่ากด donate เรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นของขวัญ
Super Thanks สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะหนึ่งสองสามบ๊ายบาย เดี๋ยวเราให้ Marine ปิด
อ่า
ปิดรายการ
Marine ปิดหน่อยลูกบ๊ายบายนะ
มารอเล่นมาตั้งแต่บ้านเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
NAKA Channel
เล่นอย่างมี step เจ็บอย่างมีสไตล์
เฮซ่าห้าห้าบวก
ไม่ใช่ทีมก็รู้แล้วว่าใครชนะ
ใคร
เฮ้ย